สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูรถดั้มซิ่งกันหน่อยนะครับ โอ้ นานแล้วครับไม่ได้ถ่ายคลิป คันนี้นี่วัยรุ่นขับเลยครับ น่าจะแรงนะครับ แต่งแบบวัยรุ่นนะครับ มาแล้วครับ โอ้ มีสามช่าให้ด้วย โอ้ เต็มกล่องเลยครับ เป็นงานเหมานะครับ งานเหมาล่อเต็มกล่องมาเลยครับ แหนบหักแน่ๆ วันนี้ วันนี้แหนบหักแน่ ให้ดูหน้าคนขับก่อน ดูหน้าคนขับนะครับ เดี๋ยวลง YouTube ให้ ไอ้รถนี้ไม่ค่อยแรงเลย ไม่มีการเบิ้ล ไม่มีการอะไรเลย เออ สามช่าด้วย เดี๋ยวเรามาคอยดูคันต่อไปครับ